เราจะรู้ได้ยังไงว่ายางที่เราใช้อยู่เนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมขับหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีเช็คมาฝากกันครับ อันดับแรกนะครับ ดูรอยสึกหน้ายางนะครับ เช็คได้ง่ายๆจากการที่นำเหรียญบาทจิ้มลงไป หรือว่าดูจากรอยสึกของสะพานยางครับ หรือเหลือน้อยกว่า 2-3 มิลลิเมตรก็เท่ากับว่ายางเริ่มเสื่อมแล้วนั่นเองครับ การดูอายุยางนะครับ ถึงแม้ว่ายางเนี่ยจะยังไม่ได้สึกตามที่เราเห็น แต่ว่ายางทุกเส้นเนี่ยมีอายุของมันนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ 0225 หมายความว่า 02 คือสัปดาห์ที่ผลิตยางครับ โดยที่ 1 ปีนั้นจะมีทั้งหมด 52 สัปดาห์ครับ อันนี้คือหมายความว่ายางผลิตสัปดาห์ที่ 2 25 หมายถึงปีคริสตศักราชครับ ยางนี้ผลิตปีคริสตศักราชที่ 2025 ก็หมายความว่ายางตัวนี้ผลิตปี 25 และผลิตสัปดาห์ที่ 2 จากทั้งหมด 52 สัปดาห์นั่นเองครับ อายุการใช้งานของยางนะครับ แนะนำว่าไม่ควรเกิน 5-6 ปี และถ้าดอกยางเริ่มแข็งมีรอยร้าวก็ควรจะต้องรีบเปลี่ยนยางนะครับ ยางบางเส้นอายุยังไม่หมด แต่ว่ารถจอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งาน ก็ทำให้ยางเสื่อมสภาพได้ ก่อนการใช้งานก็ควรจะเปลี่ยนยางก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นการตรวจเช็คลมยางนะครับ เราสามารถดูได้ง่าย ๆ จากด้วยสายตาหรือว่าจะใช้เกจวัดก็ได้นะครับ ค่าลมยางมาตรฐานนั้นสามารถดูได้ที่ข้างประตูคนขับ ในรถรุ่น Honda ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นค่าลมยางมาตรฐานตามมาตรฐานของ Honda นะครับ ทริคเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้รถเป็นประจำนะครับ ควรสลับยางทุกๆ 10,000 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าก่อนการเดินทางไกลควรตรวจสอบลมยางให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ในการขับขี่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ United Honda ด้วยนะครับ สวัสดีครับ